โอ้ย ตัวแรกครับ ไอ้ตรงปุ๋ยนี่ละ สายน้ำตื้นๆนี่ละ เบื้องหลังนี่ครับ <laughs> หลังนี้ว่างเปล่า
เอาอันนี้อย่าง
นี่กี่เดือน หลังนี้ครับ โอ้ยเอเสียหมาเลยครับตัวนี้ ขึ้นนั้นแจ๋ไปเลยก็ได้บู
โอ้ได้หลายได้หลาย
โอ้สองไล่เลยวะ
ได้ตัวบางใหญ่เลย
สองไล่เลยวะ ถึงสองไล่เลย นี่ สองตัวนี้ก็เหลือแรงแล้วครับเหลือกินแล้ว ครับพี่น้อง พี่น้องยังมาสอนได้พี่น้องนะ หลังจากยามบ่วงแล้วนะครับ นี่พาไปยามบังลั่นตัว ใส่บังลั่นไปซี่หลังครับ หาขี้เดือน แต่แน่ครับ ฝากดีๆตลอดผ่าแหล่หัวพี่น้อง ใส่ถิ่มไป ว่านถึงมาใส่บังลั่น ถึงมาใส่บังหนูครับ หนูบ่ได้พี่น้องในหนูสองตัวครับ ไปลุ้นมึงบังลั่นน้ำกัน บังแรกครับ นี่จะถึงกันบ่ เอา ยังปุกปักปักเลยพี่น้อง ไปลุ้นกันอีกครับอีกบังหนึ่ง เรียกสามบังครับ บังแรก บังสองพี่น้อง เงียบครับ สองบังแล้ว ไปเบิ่งอีกสองบังกันครับ มาเฮาสิมาเนาะพี่น้องเนาะ สองบังครับ อยู่ทางล่างพุ้นละ ลุ้นกันครับ ไปลุ้นกันอีกสองหลังครับ มันบ่มัน ยามตัวเช้าตัวสวยพี่น้องเอ้ยครับ ยามหนูก็บ่ถือ อันนี้หนูน้อยตัวเดียว ยามปลาไหลอะสองบังจักสิถือบ่ถือครับ ลุ้นนำกัน นี่บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เป็นเหนือกำลังปุลุยขึ้นหน่วยใหญ่แล้วครับ เป็นหน่วยใหญ่ผิดปกติมื้อนี้พี่น้องมึงนะครับ เฟ้อเลือเลยครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ท่งไฮ่ท่งนาก็แปนแล้วพี่น้อง สีเหลืองหุย สีต่อเฟียง ว่างหันเขียวชอุ่มอยู่ครับ กลายเป็นสีเหลืองขึ้นมาสีทองครับ ไปลุ้นเบิ่งปลาไหลบั้งสองบั้งสุดท้าย สองบั้งหันก็จักสิได้บ่ได้ จักสิถือบ่ถือครับ ก็เป็นหนักๆอยู่บั้งหนึ่ง เบิ่งอีกสองหลัง สองบั้ง เบิ่งบั้งแรกครับ ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกันพี่น้อง บ่คือ หลังนี้ครับ ไว้นี้ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ ฟังทั้งบุญครับ ฟังทั้งเถียงหน้าอยู่ใต้น้ำ หลังนี้สงสัยพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับบัดเนี้ย ว่าเฮาสิถืกเฮาสิหมาน ระวังสี่หลังครับ สี่หลังไปลุ้นนำกัน เอาละ ไปถึงหน้าหม่องเก่าแล้วครับ เคยลุ้นหมดแล้วครับ ลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ฮอดเถียงไฮ่เถียงนา ลมพัดออก บ่ทันได้สอมพี่น้องเอ้ยครับ เถียงนาสร้าง <laughs> พุ้นละครับ เดือน 6 ฟ้าใหม่ ฝนตกลงมา ปีหน้าไปเนาะ จังสิซ่อมครับ ช่วงนี้บ่แม่นช่วงซ่อม เถียงไฮ่เถียงนาครับ เอ้า มันลุ้นเบิ่งปลาไหลเหมือนกันบัดนี้ สิคือบ่ สองหลังแรกครับ สองหลังสอง ทางนี้เงียบเลยพี่น้อง บ่วะ <laughs> เบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้เป็นหุบหนักๆ โอ้ ตัวหนึ่งครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เย้ เอา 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 โอ้ย ตัวแรกครับ ไอ้ตรงปุ๋ยนี่ละ ตายน้ำตื้นๆ นี่ละ เบื้องหลังนี่ครับ
ว่าคันว่าเท่านี้ใช้บ่เป็นนี่จนว่าผู้เฒ่าว่าเขาใช้เท่าถึงได้กินนะ
หลังนี้ว่างเปล่า
เอาอันนี้อย่าง
ไม่กี่เดือน หลังนี้ครับ โอ้ยเอแสหมาเลยครับตัวนี้ ขึ้นนั่นแจ๋วอะไรกันเลยบู
โอ้ได้หลายได้หลาย
โอ้สองไล่เลยวะ
ได้โตบางใหญ่เลย
สองไล่เลยวะ ถึงสองไล่เลย เนี่ย สองตัวนี้ก็เหลือแรงแล้วครับเหลือกินแล้ว สุดยอดแล้วครับ แน่นอนแน่นอน นี่ซี่บางที่สองตัวพี่น้องเอ้ยครับ ซี่บางที่สองตัวซี่บางที่สองตัว เอาเลยแม่ เอา ลากตีหลังเมื่อกันเลยครับ ครับพี่น้อง หลังจากเขาเทออกมาแล้วได้พี่น้องนะครับเป็นหุ่มยางยากนางยากน้อยครับ สองตัว ตะบักบิ๊กบิ๊กเลยพี่น้องเอ้ยครับ บ่ขาดแรงขาดง่าย คือว่า บ่พลาดครับ นี่แหละก็ว่าหาอยู่เพิ่นว่าหาอยู่หากินครับ หากินหาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็ได้กินก็พี่น้องต้องกินอย่างอื่นครับ อันนี้มุกเราพี่น้อง สิวางโล่ไปแล้วพี่น้องสองตัวเนี่ยครับ เยี่ยมเลยครับ สองตัวก็พออยู่พอกินแล้วก็สิไป มุกไป อ้อมละพี่น้อง ผู้บางคนก็มักมกแต่ละผมนี่บ่ มักปานนี้ล่ะพี่น้อง หาได้แต่ว่าบ่คอยกินกินก็ห่างๆครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจมาโดยตลอดได้พี่น้องนะ อ๋อสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้อง มื้อสองบอกกันไหม หากินไปแล้วครับ หาก็ปวดย่างก็ยากพี่น้องเอ้ยจะเป็นจังไดดอกครับ ตื่นขึ้น เอาล่ะพี่น้องครับ มื้อสอบพรไหมเนาะพี่น้องเนาะ รับมันนี้ก็สวัสดีครับ